สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวแท่นสว่านเจาะ สอง รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรีวิวการเปรียบเทียบนะฮะนั่นคือรุ่น HR สี่หนึ่งหนึ่งหก ดี และก็รุ่น ZX สิบหก จี นะครับ ซึ่ง สอง รุ่นเนี่ยเป็นแท่นสว่านขนาดกลางนะฮะซึ่งมีลูกค้าถามมาเยอะเหมือนกันว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบกันให้เห็นฮะ ซึ่งก็จะเป็นการเปรียบเทียบ ทางด้านภายนอกนะครับ ส่วนเรื่องตัวเลขสเปคต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องต้องต้องชี้แจงก่อนว่า แท่นสว่านรุ่น HR สี่หนึ่งหก ดี เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเพียบพูดกันง่ายๆเนี่ย ก็คือเป็นเกรด จีนนะครับ ส่วน ZX สิบหก จี ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดไต้หวันนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบอย่างง่ายๆ ซึ่งข้อแตกต่างเนี่ย ก็จะอยู่ที่โครงสร้างของเครื่องนะครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะตัว สี่หนึ่งหนึ่งหก ดี อ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ดีใช้ไม่ได้หรืออะไรนะ ซึ่งตัว สี่หนึ่งหนึ่งหก ดี ตัวนี้เนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้ตามสเปค ตามที่เขาแจ้งตามที่ ที่ระบุลงไว้ในสเปคนั่นแหละ จับได้เจาะได้ใหญ่สุด สิบหก มิลนะกำลังในการเจาะใช้งานได้ดีนะ ส่วน ZX สิบหก จี เนี่ย ก็เหมือนกับว่า อัปเกรดดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะใช้งานได้เหมือนกันแต่ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยนั่นคือ โครงสร้างของเครื่องนะซึ่ง ZX สิบหก จี เนี่ย โครงสร้างของเครื่องเนี่ย จะดูใหญ่กว่าแข็งแรงกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หน้าโต๊ะ หน้าโต๊ะทำงานตัวนี้นะ ตัวนี้ สี่หนึ่งหนึ่งหก ดี ตัวนี้ และหน้าโต๊ะของ ZX สิบหก จี นะซึ่งหน้าโต๊ะของ ZX สิบหก จี เนี่ยจะมีความใหญ่กว่า และก็หนากว่านะซึ่ง แน่นอนแข็งแรงกว่าแน่นอนนะ และอีกส่วนที่สำคัญก็คือเสานะ เสาของ ZX สิบหก จี เนี่ย มีความใหญ่กว่า ตัว สี่หนึ่งหก ดี อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่กว่าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งของ สี่หนึ่งหก ดี เนี่ยแป๊บเสาตัวนี้เนี่ย เป็นแป๊บ เป็นแป๊บเหล็กนะฮะแป๊บเหล็ก แต่ของ ZX สิบหก สิบหก จี เนี่ย เป็นเหล็กหล่อ นะซึ่งถ้าลองถอดออกมาดูเนี่ย ตัวเนี่ย หนามากอย่างหนาเลยนะ นั่นก็ความแข็งแรง ของเครื่องเนี่ย ทำให้ความแข็งแรงของเครื่องเนี่ยผิดกันแล้วนะ ในส่วนของฐานฐานก็เช่นกันนะครับ ฐานเนี่ย ใหญ่กว่าหนากว่าแข็งแรงกว่านะ ใหญ่กว่าของ Z เอ่อของ สี่หนึ่งหก ดี นะครับ หัวจับส่วนหัวจับเนี่ย จะเหมือนกันนะจับได้สิบหกมิล ใหญ่สุดสิบหกมิลเหมือนกันนะ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญก็คือ คอกระบอก spindle มันตัวนี้นะยื่นออกมา ซึ่งของตัว ZX สิบหก จี เนี่ยกระบอก spindle ของมันเนี่ย จะใหญ่กว่า ของตัว สี่หนึ่งหก ดี นะค่อนข้างเห็นได้ชัด แล้วก็ลานสปริงตัวนี้เป็นตัว ดึง คันโยกให้ถอยกลับนะครับลานสปริงตัวเนี้ยของ สี่สิบหก จี เนี่ยจะใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าของ สี่หนึ่งหก ดี ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ สี่หนึ่งหก ดี เนี่ยได้เปรียบอยู่นั่นก็คือ อการปรับความเร็วรอบ ซึ่งของ สิบหก อ่า สี่หนึ่งหก ดี เนี่ยสามารถปรับได้ สิบหก speed นะ ปรับที่ร่องสายพาน ก็ speed ตามนี้เลยนะฮะ ในส่วนของ ZX สิบหก จี เนี่ยจะปรับความเร็วรอบได้ สิบสอง speed นะ speed จะได้น้อยกว่า อันนี้ก็ลองดูกันในสเปคได้นะว่า รอบสูงสุดเท่าไหร่รอบต่ำสุดเท่าไหร่นะเปรียบเทียบกันดูได้ แล้วก็ข้อแตกต่างของ สี่หนึ่งหก ดี อย่างนึงก็คือตัว สี่หนึ่งหก ดี ตัวนี้เนี่ย มีสวิตช์ไฟให้นะมีขาไฟให้อยู่ข้างใต้นะแต่ไม่มีหลอดนะมีขั้วไฟให้ใส่หลอดกลมหลอดตะเกียบเข้าไปนะมีสวิตช์ไฟให้เปิดปิดได้นะ แต่ในส่วนของ สิบหก จี จะไม่มีนะครับ ไม่มีสวิตช์ไฟให้ไม่มีขั้วไฟให้นะตัวนี้ และอีกส่วนที่สำคัญเช่นกันผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดแหละนั่นคือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของ สิบหก จี จะลูกใหญ่กว่าของ สี่หนึ่งหก ดี นะอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะ ซึ่งนั่นอย่างที่บอกภาพรวมคือ ZX สิบหก จี เนี่ย จะเป็นเกรดคุณภาพไต้หวันนะ ส่วน สี่หนึ่งหก ดี เนี่ย ก็จะเป็นเกรด จีนนะครับแต่ว่าจริงๆกับการใช้งานเนี่ย ผมก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าของ สิบหก จี เนี่ย ความแข็งแรงความทนทานระยะยาวเนี่ย จะคุ้มกว่า สี่หนึ่งหก ดี อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกแล้วนะว่าต้องการเครื่องแบบไหน เครื่องใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่า สี่หนึ่งหก ดี ราคาประหยัดกว่าใช้งานได้นะส่วน สิบหก จี ราคาจะสูงกว่าใช้งานได้เหมือนกันแต่ ทนทานกว่าแน่นอนนะครับระยะยาวตรงนี้ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูได้นะครับ ก็สงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ